โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Up ไลน์ เต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมที่คลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้จะด้วยความบังเอิญหรือตั้งใจคลิกเข้ามาดูก็ตามแต่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Up ไลน์ เต้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบทั้งสายฟรีและก็สายลงทุนนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมมาถอนนะครับอ่าเหรียญ AirDrop ที่ผมเคยขุดไว้นะครับ ซึ่ง แพลตฟอร์มพวกนี้นะครับผมมันจะต้องใช้ระยะเวลานะครับผมก็ใช้ความเชื่อนะครับ อันเนี้ยผมไม่เคยเติมเงินแม้แต่บาทเดียวเลย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นการให้เราสมัครแล้วก็ขุดเหรียญนะครับ เราไม่รู้หรอกครับว่าอนาคต F ตัวไหนมันดีหรือไม่ดี ต่อให้มีผู้บริหารหรืออะไรก็แล้วแต่ ต่อให้มันไม่มีผู้บริหารก็แล้วแต่ เราทำฟรีเราก็ทำไปก่อนทำไปเลยครับทุกคนไม่จำเป็นต้องเกี่ยงว่ามันจะถอนได้หรือถอนไม่ได้เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้คือการยกตัวอย่างว่า ผมก็ทำแล้วก็ทดลองมาเหมือนกันบางครั้ง เราไม่รู้ว่าแพลตฟอร์มตัวไหนดีหรือไม่ดี แต่อันเนี้ยผมได้มาประมาณ หกสิบเอ็ด ดอลลาร์ แล้วก็ได้โบนัสมาอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์ แต่โบนัสเนี่ยมันไม่สามารถถอนได้ทุกคน ผมจะถอนตัวที่มันเป็นเหรียญที่ผมขุดนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ผมได้มาประมาณ ห้าสิบหก ดอลลาร์ ก็ประมาณ ห้าสามสิบห้า อ่า ประมาณ พันห้าร้อย มั้งทุกคน เออ ประมาณ พันห้าร้อย พันห้าร้อย พันหกร้อย พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย อืม โอเค เดี๋ยวผมจะทำการ อ่า ให้ดู อันนี้ก็คือขุดบิตคอยน์นะ บิต บิตคอยน์ฟรีนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำการถอนดูครับว่ามันถอนได้ไหม อืม deposit ผมไม่เคยมีประวัติ deposit นะครับทุกคน อ่า ไม่เคยมีประวัติ deposit เลย ไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่ะ โอเค เนี่ย เห็นไหมครับ trans- transaction เนี่ยไม่ไม่มีเลย ก็คือประวัติการเติมไม่มีเลย ถอนก็ไม่มี ผมจะมาถอนครั้งแรก ก็กดไปที่ถอนนะครับทุกคน กดไปที่ crypto wallet แล้วก็เลือก chain ของผมจะเลือกเป็น บี เอ็น บี บี พี ยี่สิบ อ่ะ ค่าธรรมเนียมก็ประมาณหนึ่งดอลลาร์นะครับ ผมก็จะถอนทั้งหมดเลยครับ อ๋อ อันนี้จะเป็นชื่อเรานะครับ กรอกชื่อเราไปเลยครับ กรอกชื่อกระเป๋า แล้วก็ชื่อตัวเองด้วยนะครับ อ่ะ โอเค กดวางครับ ตรงนี้ แล้วก็ send code ไปที่อีเมลของเราครับ กด send code ครับ ปึ๊บ ไป กดเข้าไปครับ นี่ครับ มาแล้ว คัดลอก วางครับ ปึ๊บ I have check and confirm network select and อ่า กด withdraw นะครับ ปึ๊บ นี่ อ่า โอเค ตอนนี้ pending แล้วครับทุกคน ตอนนี้มันขึ้นว่า processing แล้วนะ เราดูครับผมว่าตังจะเข้าไหม เห็นไหมครับ reward earned นะครับ ไม่มีประวัติการเติมเงินเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ทำฟรี รอดูครับผมว่าตังมันจะเข้าไหม อ่ะ ถอนไปตอน ยี่สิบ นะครับ ออกัสสิงหา สิบแปด สิบเก้า โอ้โห เลขสวยมากเลย ไอ้จะเข้าไหมเนาะทุกคน สาธุขอให้เข้าปัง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  แต่ถ้ามันเข้ามาเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับผม ก็รอไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพยายามเช็คบ่อยๆนะครับทุกคน อย่าง ทุกคนดีใจมากตอนนี้ตังเข้าแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมไปดูนะนี่ เข้ามาแล้วนะครับผมนี่ ไหนวะ นี่ห้าสิบห้าจุดศูนย์เจ็ดเออเดี๋ยวให้ดูประวัติก่อนนะนี่ รายการล่าสุดเห็นไหมครับห้าสิบห้าจุดศูนย์เจ็ดโอ้โหเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วของจริง นี่นะครับก็คือ AirDrop เราไม่รู้ว่าอะไรมันจะสามารถถอนได้หรือไม่ได้ ดังนั้นนะครับผมอะไรที่มันทำแล้วมันทำฟรีโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเสียอะไรเลยเนี่ยเราก็ทำไปก่อนนะครับ ถ้ามันทำถ้ามันถอนได้มันก็ถือว่าเราโชคดีนะครับเราทำแรกๆเนี่ยมัน AirDrop ส่วนใหญ่มันก็จะ จ่ายเยอะนะครับ พอพักหลังๆปุ๊บมันก็จะเริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลงทีเนี้ยเราต้องมาลุ้นกันว่ามันสามารถถอนได้หรือเปล่าอันเนี้ยผมทำมาเนี่ยโอ้โหเป็นปีเลยครับทุกคนบอกเลยว่าเป็นปีได้นะเป็นปีได้เลยแต่ว่าถามว่า ผมทุ่มเทกับมันไหมก็ไม่ได้ทุ่มเทนะครับแนะนำคนก็ไม่ได้แนะนำเลยแทบจะไม่ได้แนะนำบางครั้งอะไรที่เรามั่นใจหรือ มั่นใจว่ามันจะถอนได้มันก็ไม่ได้แต่อะไรที่มันคิดว่ามันจะถอนไม่ได้มันก็กลับมาถอนได้ทุกคนเนี่ยเห็นไหมครับดังนั้นอะไรที่เราทำได้โดยที่มันไม่ได้เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเราทำทุกวันเราทำเล่นทุกวันโดยที่เราไม่ ได้ไปลงทุนหรือได้ไปเชิญเพื่อนอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ทำไปเถอะครับนะครับนี่ครับนี่คือตัวอย่างของการที่แบบเราเลือกทำ หรือทำทุกอย่าง นะครับสมัครทิ้งไว้บางครั้งเนี่ยสมัครทิ้งไว้ก็พอ นะครับประมาณนี้เลยอ่ะโอเคก็มีหลักฐานให้ดูแล้วนะครับทุกคนใครที่สนใจก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวจะส่งให้